โดยชาวจีนจากมณฑลฮกเกี้ยน แต้จิ๋ว และซัวเถา ที่ได้อพยพเข้ามาและนำประเพณีกินเจมาด้วย บันทึกที่เก่าแก่ที่สุดเกี่ยวกับเทศกาลกินเจในไทย สามารถพบได้ในช่วงราวปี พ.ศ. 2392 ที่จังหวัดภูเก็ต เกิดอหิวาตกโรคระบาด คนล้มตายเป็นจำนวนมาก ผู้คนในชุมชนต่างสิ้นหวัง ชาวจีนในภูเก็ต จึงรวมกันจัดพิธีกรรมบูชาเทพเจ้ากิวอ๋องไตเตขึ้น เหมือนที่บ้านเกิดเมืองจีน เทพเจ้ากิวอ๋องไตเต ชาวจีนให้ความเคารพตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิง และราชวงศ์ชิง พิธีกรรมเน้นให้ผู้บูชาถือศีล ละเนื้อสัตว์ กินเจ 9 วัน เพื่อชำระร่างกายและจิตใจให้บริสุทธิ์ ผู้ร่วมพิธีแต่งชุดขาว งดอบายมุขทุกชนิด และเน้นการทำบุญกุศล เพื่อความเป็นสิริมงคล ให้โรคภัยไข้เจ็บหายไป